สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ครับ ตอนนี้นี่ ผมมาอยู่บริเวณด้านหน้าของร้าน เขาเรียกว่าเป็นร้านกาแฟและร้านเครื่องดื่มชื่อดังนะของประเทศเวียดนามนะ ก็เป็นร้านสัญชาติเวียดนามเนี่ยฮะชื่อร้านว่า Highland Coffee นะฮะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมมาถ่ายบรรยากาศของร้าน Highland Coffee ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ สถานีรถไฟ Hanoi นะฮะ เนี่ยครับอยู่ตรงข้ามกันเลยครับเดินข้ามถนนไปก็ถึงแล้วนะฮะ ก็เป็น จุดที่เรียกว่าค่อนข้างจะอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญนะอย่างสถานีรถไฟนะ แล้วก็จะเป็นจุดที่จะมีพวกบรรดา คนเวียดนามแล้วก็บรรดาผู้โดยสารนะครับทั้งคนเวียดนามแล้วก็คนต่างชาติเนี่ย แวะมาทานกาแฟกันก่อนที่จะ ใช้บริการนั่งรถไฟเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางต่างๆนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะมาดูนะว่า เมนูแล้วก็บรรยากาศด้านภายในของร้าน Highland Coffee ในกรุง Hanoi ของประเทศเวียดนามนะจะมีบรรยากาศเป็นอย่างไรนะฮะเอาครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศ บริเวณด้านภายในพร้อมกันครับ เอาครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านบริเวณด้านภายในร้านนะฮะ ก็เปรียบกับบ้านเรานี่ก็คงจะประมาณเป็นร้านอเมซอนนะฮะ แต่ที่เวียดนามเนี่ยก็จะเป็นร้าน ไฮแลนด์ คอฟฟี่ นะ เนี่ยตรงด้านนี้ก็จะเป็นจุดสั่งพวกเมนูต่างๆนะฮะมีทั้งเป็น เครื่องดื่มขนมปังนะครับ มีเป็นชานะฮะ พวกชาคงชาเขียวแล้วก็เมนูปั่นทั้งหลายนะ นะครับเดี๋ยวผมจะหยิบเมนูมาดูก่อน นะ ก็ มีเป็นเมนูปั่นนะฮะ Green Tea Freeze นะครับ Caramel Bean Freeze Cookie and Cream นะฮะมี chocolate freeze นะครับ แล้วก็มีเป็นพวกกาแฟนะ เอสเปรสโซ่นะครับอเมริกาโน่นะฮะ มีคาปูชิโน่ลาเต้นะฮะ มีมอคค่านะครับ แล้วก็ด้านตรงนี้นี่ก็จะเป็นราคานะฮะ ไซส์แก้วเล็กเนี่ยก็ สี่หมื่นห้าพัน ดองนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นไซส์กลางหรือว่า medium size แล้วก็ ด้านหลังนี่ก็แก้วใหญ่สุด large size นะฮะนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก เมนูน่าจะเป็นขนมปังนะนะครับ บั๋นหมี่ของทางเวียดนามนะฮะ นะอันนี้เมนูปั่นนะ freeze แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก tea หรือว่าชานะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเมนูกาแฟนะครับ นะครับเมนูของ ทาง ร้าน ไฮแลนด์ คอฟฟี่ นะครับ แล้วก็ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นพวก มีน้ำเปล่าแล้วก็ มีเป็น โคคาโคล่าหรือว่าโค้กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเมนูขนมปังนะฮะ นะครับแล้วก็มีราคาติดอยู่นะ สองหมื่นสี่พัน อันนี้เป็นครัวซองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกไส้ครีมนะครับ นะครับ สามหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน ดอง สองหมื่นเก้าพัน ดอง สองหมื่นห้าพัน ดองนะครับ เอาครับเดี๋ยวผมจะสั่งมาสักเมนูหนึ่งนะ เป็นการดูว่าเมนูที่ร้าน ไฮแลนด์ คอฟฟี่ เนี่ยจะมีความอร่อยอร่อยมากขนาดไหนฮะเอาครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมคลิปกันต่อครับ ก็ตอนนี้นี่ผมก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นเมนูปั่นนะฮะเป็นเมนู cookie and cream นะฮะนะครับ ก็สำหรับแก้วนี้นี่ราคานี่ก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน ดงนะครับ ตีเป็นเงินไทยนี่ก็ประมาณราวๆเก้าสิบกว่าบาทนะฮะ ก็ cookie and cream นี่ก็ออกแนวน่าจะเป็นพวกโอริโอนะฮะนะครับ ผมเลือกเป็นแก้วขนาดไซส์กลางนะหรือว่า medium นะฮะราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน ดงนะฮะ แต่ถ้าไซส์ใหญ่นี่รู้สึกว่าเขาจะขายประมาณ หกหมื่นเก้าพัน ดง หรือว่า ราวๆหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของภายในร้านนะฮะเนี่ยครับ มองไปด้านนี้นี่ก็จะเห็นเป็น จุดของสถานีรถไฟ Hanoi นะฮะนะครับ เดินข้ามฝั่งไปเนี่ยก็จะเป็นจุดของสถานีรถไฟแล้ว นะครับ ตอนนี้นี่ก็เป็นบรรยากาศประมาณช่วงบ่ายสามโมงกว่านะฮะ ก็พอมีผู้คนมานั่งดื่มทานกาแฟแล้วก็ทานพวกขนมนะฮะ ก็ผมก็นั่งใกล้กับสาว Vietnam ด้วยนะสามคนนะน่ารักเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็จะมีพวกทั้งคน Vietnam แล้วก็บรรดา คนต่างชาตินะครับ ที่จะมานั่งทานกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ เมนูนี่ก็มีหลากหลายนะฮะ สำหรับร้าน Highlands Coffee เนี่ยจะเปิดให้บริเปิดให้บริการครั้งแรกเนี่ยเมื่อประมาณ ตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ ก็ตีเป็นช่วงคศปัจจุบันนี้ก็ประมาณราวๆน่าจะ ยี่สิบห้า ปีได้แล้วนะฮะก็ครบเบญจเพสพอดีนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยมีสาขาอยู่ในประเทศ Vietnam เนี่ย ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย สาขาได้เลยนะครับสำหรับ Highlands Coffee นะ เปรียบกับบ้านเรานี่ก็ประมาณกาแฟอเมซอนนะฮะที่จะมีขายในห้างสรรพสินค้า มีขายตามปั๊มน้ำมันปตทแล้วก็สถานที่ต่างๆทั่วไปนะครับ นะครับบรรยากาศของภายในร้านนะก็จะมีการภาพตกแต่งนะครับ แล้วก็จะมีสินค้าขายนะเท่าที่ผมเห็นนี่จะมีเป็น กระบอกน้ำนะครับ มีกาแฟนะฮะ ก็จะเป็นกาแฟผงนะครับ นะครับบรรยากาศด้านภายในนะก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ ส่วนรสชาติเนี่ยเท่าที่ผมลองชิมมาเนี่ยก็ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ มันก็อยู่แล้วแต่คนชอบนะฮะบางคนก็ชอบหวานบางคนก็ไม่ชอบหวานนะครับ บางคนชอบหวานน้อยบางคนชอบหวานมากนะฮะ นี่ครับก็ บรรยากาศด้านภายในตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดของเก้าอี้นะครับเก้าอี้นั่งของผู้คนนะฮะ นั่งได้หลายมุมนะฮะ แล้วก็ห้องน้ำนี่จะอยู่บริเวณด้านเดินเข้าไปตรงนี้นะครับ เนี่ยครับดูกันอีกครั้งครับสำหรับเมนู cookie and cream นะหรือว่า น่าจะเป็นโอริโอนะครับ เป็นเมนูปั่นนะฮะแต่ผมเป็นคนไม่ทานกาแฟนะจริงๆก็จะมีเมนูอย่างคาปูชิโน่นะครับมีเอสเปรสโซ่นะฮะ แต่ผมเนี่ยเลือกเป็นเมนูปั่นเมนูปั่นก็มีหลากหลายดีนะแล้วก็ขนมปังนี่ก็มีให้เลือกสรรเยอะแยะเหมือนกันนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศคลิปส่วนหนึ่งที่นำมาฝากกันนะครับสำหรับ บรรยากาศของร้าน Highland Coffee ครับร้านกาแฟชื่อดังสัญชาติเวียดนามนะฮะ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของร้าน Highland Coffee ครับซึ่งเป็นกาแฟสัญชาติเวียดนามนะผมมานั่งทานอยู่บริเวณใกล้ๆกับสถานีรถไฟ Hanoi ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ